สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Play Go On นะครับผมนะ ตอนนี้ก็ มาอยู่ของ map ที่ชื่อว่า Tower Defense X นะครับผมนะ ตอนนี้ก็เขาก็ได้อัปเดต skin มานะครับผมนะ เป็น skin ของตัวละครเนาะมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกแค่ skin เฉยๆแล้วก็นี่นะครับผมแบบ skin แบบเสีย Robux นะครับ เท่น่ามากเลยดูอันนี้ก็เป็นที่สุ่ม skin นะครับผมนะ แต่ละ skin ก็จะแตกต่างกันไปเนาะ Legendary ก็ 2% ออกยากที่พอสมควรผมก็ลองสุ่มมาแล้วนะผมแล้วก็จะเป็นของพวกนี้เนาะไอ้พวกข้างล่าง นี่พวกเรืออย่างเงี้ยผม ก็มีหลาย skin เนาะดูได้เลยนะผมนะ ตั้งแต่ common นะ ขึ้นไป Legendary Epic ยังไม่มีนะผม Epic เหมือนแต่ยังไม่มีนะ ส่วน DJ นะก็จะมีแบบ skin ที่เป็นของไอ้นี่นะผมนะ ของเขาเนาะ3 skin นะผมนะ ที่เปลี่ยนรูปร่างไปเนาะ เท่มากๆเลยได้เนาะแต่ยังไม่ได้หรอก ส่วนไอ้เจคนอตก็มีแค่ skin เดียวนะผมนะ ส่วนจอร์ดยังไม่มีนะผม ไอ้ skin พวกนี้นั้นมันน่าจะแค่เปลี่ยนสีเฉยๆนะครับผมนะ มันไม่น่าเปลี่ยนการตีเนาะ การยิงอะไรมันไม่เปลี่ยนนะครับผมนะ จะเปลี่ยนแค่ skin นะอัปเดตก็มีแค่นี้นะผมนะแค่ skin เทียบักกับ skin ที่เราสามารถสุ่มได้เนาะ โอ้โห ก็ สร้างความสีสันในเกมแล้วเนาะ ไม่มีอะไรหรอกนะ อันนี้เปลี่ยนมันทุก skin เลยครับผมแต่เหลือนี้อุ้ย 25,000 อันนี้เขาเพิ่งบอกราคามาให้ผมนะ damage ยังไม่รู้เท่าไหร่ อันนี้เป็นราคาแล้วเนาะ 25,000 เลย เยอะจัง แต่เวล 225แล้วผมนะ โอเคแล้วผมนะ ก็สุ่มของแบบนี้นะผมนะ ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ก็เป็นแบบที่ลง tower เล่นๆ แล้วก็ฟาร์มเงินเก็บตัวละครเนาะ ส่วนเดี๋ยวเขาอัปเดตอะไรอยู่ผมมาบอกแล้วกัน เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆเนาะในแบบนี้ โอเคแล้วผมนะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วผม สวัสดีครับ